มีอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสนใจนะครับ แล้วผมคิดว่ากำลังเติบโตเลยคือ ShibaDoge นะครับ ตัวเต็มอ่ะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ตัวย่อเนี่ยคือ ShibDoge นะครับ ย่อมาจากชิบะแล้วก็ Dogecoin นะครับดังนั้นเหรียญนี้ก็เป็นอีกเหรียญที่มีความน่าสนใจ ฉะนั้นผมจะมาบอกข้อมูลคร่าวๆนะครับ ก่อนที่เราจะตัดสินใจลงทุนด้วยกัน เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้มูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ เนื่องจากวันนี้ ก็มีอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เป็นเหรียญมีมล้อเลียน นะครับ เลยเอาตั้งชื่อนะว่า ShibaDoge นะครับ ที่ตัว เต็มนะครับ ก็คือ Shiba Dogecoin นั่นเอง เอามาผสมกันเป็น SHIB Doge นะครับ นั้นเหรียญตัวนี้มีความน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ ผมเรียกว่าราคากำลังไปเลยนะครับ แล้วก็มีวาฬกระดาษที่เป็นฝั่งของกระดานเทรดเนี่ยกำลังเก็บนะครับดังนั้นข้อมูลวันนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะครับ แต่จะมาบอกสาเหตุที่ทำไม เหรียญนี้กำลังเติบโตนะครับ เหรียญนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเหรียญกาวนะครับ เหรียญกาว ราคาของมันอ่ะประมาณ 0.011 ตัวนะครับ 1 ดอลลาร์ น่าจะประมาณนั้นนะครับดังนั้นปริมาณนะครับ การซื้อขายประมาณ 27 ล้านบาทนะครับน่าจะประมาณนั้น นะครับ ขณะนี้ก็มีการพุ่งของราคาประมาณ 22.14% นะครับดังนั้นข้อมูลตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับว่า ไอ้ SHIB Doge เนี่ยมันน่าซื้อมากๆเลยนะครับ แล้วก็ มันเป็นเหรียญที่ล้อเลียนนะทั้งสองเหรียญนะครับ เผื่อว่า มีอีลอน มัสก์นะครับ มากาวเหรียญใดเหรียญหนึ่ง หรือว่ามีกระแสเหรียญใดเหรียญหนึ่ง เหรียญนั้นก็จะขึ้นนะครับดังนั้นตัวนี้นะครับใน Coin Market Cap นะครับ จัดอันดับอยู่ที่ 3,298 ครับข้อมูลของShibaDoge นะครับ ตัวนี้มีเว็บไซต์นะครับที่เป็น เว็บไซต์ของตัวเองนะครับ น่าจะเป็น DeFi ตัวหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้อยู่ในบนแพลตฟอร์มของ Binance Smart Chain นะครับ แล้วก็สามารถซื้อได้ตอนนี้ที่ GitHub PancakeSwap Trust Wallet นะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อได้เลย ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะ Tokenomics นะครับ เรื่องของการบริหารเหรียญมีอะไรบ้างนะครับ เขาบอกว่าอย่างแรกคือ Supply นะครับ ของโทเค็น 1 quillion นะครับ burn pool 50% เลยทีเดียวนะครับ ข้อมูลก็มีเพิ่มนะครับ ก็เรื่องของการ earn BNB นะครับ ถ้าเกิด 5% holder นะครับ ก็น่าจะทำได้ อันนี้ก็มี auto burn นะครับ มีการ burn เหรียญอัตโนมัตินะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้สรุปนะครับว่ามีจำนวนอุปทานเท่าไหร่นะครับ จาก Coin Market Cap ส่วนหนึ่งคือ Coin Market Cap น่าจะ ผิดพลาดนะครับ ตรงนี้เพราะว่ามีหลายเหรียญเหมือนกันที่กำลังเป็นเหรียญต้นน้ำอยู่ แล้วไม่มีอุปทานแน่ชัดนะครับ รวมถึง Coin Market Cap ช่วงนี้โดนโจมตีว่าข้อมูลเนี่ยผิดพลาดบ่อย แล้วก็มีเรื่องของ Marketing นะครับ ที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ในช่องทางต่างๆนะครับ Roadmap ก็มีตั้งแต่เดือน กันยายนถึงเดือนนี้นะครับ ที่เป็นเดือนมกราคมปี 2022 นะครับ เขาก็จะมีการทำหลายอย่างนะครับ ผมไม่ขอระบุรายละเอียดตรงนี้ลองไปหาเอาเอง ผมก็ต้องบอกนะ ผมชอบตรงนี้นะครับ มีเรื่องของ roadmap นะครับ แต่ตัวเว็บไซต์เนี่ยผมคิดว่า ยังต้องพัฒนาไปให้ไกลอีกเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้เหมือนกัน เอาแหละนะครับ ตอนนี้เขาจะขึ้นทะเบียนใน Hotbit นะครับ แล้วก็เนี่ยแหละจะเป็น roadmap ตัวแรก นะครับ ที่ทาง ShibaDoge เนี่ยจะทำได้สำเร็จนะครับ คือการ audit สัก1เครดิตนะครับ สัก1ที่นะครับ เพื่อทำให้ แพลตฟอร์มของอันเนี้ยนะครับ มัน หรือตัวเหรียญเนี่ยมันได้รับการน่าเชื่อถือนะครับ ก็ ลุ้นนะครับว่ามันจะมีการรับรองจาก CertiK เนี่ย หรือ CertiK เนี่ยเมื่อไหร่อีกทีนะครับ ตอนนี้ก็จะมีการลงทะเบียนนะครับ แล้วก็มีการเปิดให้มีการซื้อการขายนะครับ หรือการฝากเนี่ยน่าจะวันที่ 6 ของเดือนนี้นะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็นี้ก็เป็นข่าวดีนะครับ ก็มาประชาสัมพันธ์ให้ฟังว่าเหรียญนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่เป็นเหรียญต้นน้ำที่น่าเก็บน่าสะสมมากนะครับ อยู่ที่ว่า ท่านผู้ชมทางบ้านจะชอบเหรียญประเภทนี้หรือเปล่านะครับ เราก็มาแนะนำเบื้องต้นนะครับ สั้นๆประมาณนี้นะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางนะครับ และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ LINE กลุ่มนะครับ LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community และใครอยากจะซื้อเหรียญนี้นะครับ เข้ามาที่กลุ่มนะครับ ศึกษาหาข้อมูลกันที่ ShibDoge นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือ Shiba Doge นั่นเอง Shiba Dogecoin ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถติดตามชมกันได้นะครับ แล้วเราก็หวังว่า ShibaDoge นะครับจะ go to the moon อย่างแน่นอนนะครับเราโฆษณาในอีกหนึ่งเหรียญนะครับชื่อ Starnet นะครับ Starnet นี้ มีจุดเด่นของมันนะครับผมต้องย้ำนะว่าผมมาโฆษณาผมไม่ได้เชิญชวนท่านให้ลงทุนด้วยกันนะครับแต่ผมต้องการที่จะให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปศึกษาในกลุ่มก่อนทักมาที่เพจแล้วผมจะส่งรายละเอียดในการเข้ากลุ่มให้เอาแหละนะ เรื่องของ Starnet นะครับจำนวนอุปทานมีประมาณหมื่นล้านล้านเหรียญมีการเผา 3% นะครับตาม roadmap ที่เขากำหนดแล้วก็เหรียญนะครับมีราคาประมาณ 0.04 ตัวนะครับ 4,000 ดอลลาร์ใกล้เคียงกับชิบะเลยและใครจะซื้อนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มเพราะเหรียญนี้มันไม่ได้ใช้แค่การเก็งกำไรนะครับแต่สามารถใช้ผ่านการ payment นะครับผ่าน ecosystem ของตัวของ business model ของเขาได้นะครับเพราะ business model ของเขามันเป็น แพลตฟอร์มนะครับที่เกี่ยวกับ e-commerce คล้ายๆ Shopee กับ Lazada ถ้าสนใจก็สามารถเข้าไปซื้อได้ศึกษาข้อมูลกันในกลุ่มนะครับลองหากันได้แล้วผมจะส่งรายละเอียดนะครับหรือลิงก์ไปที่ คลิปนะครับไปที่เพจนะครับเพื่อจะได้หาด้วยกันเอาแหละนะครับผมก็หวังว่า ShibaDoge นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี